wish กับ hope แปลว่าหวังเหมือนกัน เป็น verb หรือกริยาเหมือนกัน แต่มันดันไม่เหมือนกัน อ่ะ มันยังไง wish เนี่ยนะครับ มันจะเป็นหวังที่ต่างจาก hope เพราะว่า wish มันจะเป็นหวังแบบ หวังแบบเป็นไปไม่ได้อ่าหรือหรือแบบเกิดขึ้นได้ยาก หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้แบบนี้จะใช้เป็น wish แต่ถ้าเป็น hope เนี่ย มันจะเป็นหวังแบบหวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริง หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะแบบนี้มันก็เลยต่างกันในแง่ของการใช้งานแล้วก็ในแง่ของการแปลด้วยนะครับเอ่อ wish เนี่ยโครงสร้างก็จะต่างจาก hope ด้วยอ่าโครงสร้างของเขาจะมีอยู่ สอง โครงสร้างหลักๆ เลยนะครับ โครงสร้างแรกเลยก็จะเป็นโครงสร้างที่ตามด้วย past simple นะครับ ก็คือ verb ช่องที่ สอง ในกรณีแบบนี้แสดงว่ามันเป็นหวังในสิ่งที่มันไม่จริงในปัจจุบัน หรือว่าไม่จริงในขณะที่พูดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น I wish I were you I wish I were you ฉันหวังว่าฉันจะเป็นเธอ เราเป็นเราเป็นใครไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราหวังแบบเป็นจริงไม่ได้ อย่างเงี้ยจะตามด้วยเอ่อเอ่อ past simple หรือว่า verb ช่องที่สองนะครับ แต่ในอีกกรณีหนึ่งอีกโครงสร้างหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นการคาดหวังในสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตไปแล้วเราแก้อะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าเออเราน่าจะอย่างนั้นเราหวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับกรณีแบบนี้เราจะใช้เป็น wish แล้วตามด้วย past perfect นะก็คือ had แล้วบวก verb ช่องที่ สาม นะครับยกตัวอย่างเช่นเอ่อ I wish Mark had come อย่างเงี้ย I wish Mark had come ก็คือฉันหวังว่ามาร์กจะมา แต่ว่าเอ่องานเลี้ยงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเหมือนแบบการประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มาร์กไม่มาไงนะมันเกิดเหตุการณ์มันเกิดในอดีตไปแล้วว่ามาร์กก็ไม่มา แต่ฉันหวังว่ามาร์กจะมาอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามาร์กไม่มาในกรณีแบบเนี้ยเราจะใช้เป็น I wish Mark had come อย่างเงี้ยเป็นต้นนึกภาพไหมฮะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับก็เออแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือรูปแบบของ hope hope เนี่ยจะมีอยู่ สาม โครงสร้างหลักๆนะครับ โครงสร้างแรกเลยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนั้น อันนี้เราจะใช้เป็น hope แล้วก็ตามด้วย present continuous นะครับ ยกตัวอย่างเช่น uh, I hope children are enjoying with this park อ่าก็คือฉันหวังว่าเด็กๆอ่ะจะเพลิดเพลินกับสวนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันจะเป็น moment เหมือนประมาณว่าเราพาเด็กไปสวนแล้วเด็กก็เล่นกันในสวนแล้วแล้วเราก็พูดขึ้นมาว่าเออหวังว่าเขาจะสนุกสนานเพลิดเพลินกับสวนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเหตุการณ์มันณขณะนั้นเลยนะครับ อันที่สองก็จะเป็นเหมือนแบบโครงสร้างแบบหวังว่ามันจะเกิดในอนาคตอ่าในรูปแบบนี้จะใช้เป็น hope แล้วตามด้วย present simple ก็คือ verb ช่องหนึ่งปกตินะครับ เช่น I hope it rains tonight I hope it rains tonight หวังว่าฝนจะตกคืนนี้ อ่า อันนี้หวังจริงๆว่ามันจะตก หรือมีแนวโน้มที่จะตกอย่างเงี้ยครับ เอ่อ หรือเราจะบอกว่า I hope I pass the exam อย่างเงี้ย ก็หวังว่าฉันจะสอบผ่าน อ่า อย่างเงี้ยเป็นต้น คือหวังว่ามันจะเกิดจริง แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ในรูปแบบนี้จะเป็น hope แล้วตามด้วย past simple นะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ย มันจะต่างจาก wish ตรงที่สิ่งที่เราหวังอ่ะ คือเหมือนแบบมันยังไม่สัมฤทธิ์ผล แต่หวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริง คือเป็นสิ่งที่เราทำมาในอดีตละเอ่อแล้วก็เหมือนแบบหวังว่าผลน่ะมันจะประสบความสำเร็จ อันนี้จะใช้ hope นะฮะ เช่น เอ่อ I hope he listened to me. I hope he listened to me ก็คือหวังว่าเขาจะฟังฉันนะ ในรูปแบบนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่เราอาจจะให้คำแนะนำไปแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนึกภาพออกไหมครับ แต่ว่าเราหวังว่าเขาจะฟังในสิ่งที่เราแนะนำไปนะอ่ะแบบนี้เราจะใช้ I hope แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่กลายเป็น I wish นะครับ ซึ่งตามด้วย past sim ก็ได้ เช่น I wish he listened to me อย่างเงี้ยถ้าเป็น I wish he listened to me เนี่ย มันจะกลายเป็นว่าฉันหวังว่าเขาจะฟังฉัน แสดงว่าเขาไม่ฟังแน่นอนนึกภาพออกไหมเพราะว่า wish ก็คือมันแบบแทบจะไม่เป็นแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับเราบอกว่าเหมือนแบบหวังว่าเขาจะฟังฉันแสดงว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ฟังเราแน่นอน อย่างเงี้ยเราใช้ I wish หรือว่าถ้าเราใช้ I wish แล้วเหมือนแบบเป็น uh, past perfect อย่างเงี้ยเราใช้เป็น I wish he had listened to me อย่างเงี้ยครับ ถ้าในกรณีแบบนี้ความหมายก็จะเปลี่ยนเป็นฉันหวังว่าเขาจะฟังฉัน หมายความว่าเหตุการณ์ที่เราแนะนำในอดีตไปแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่ฟังเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็เลยบอกว่าฉันหวังว่าเขาจะฟังฉันตั้งแต่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับจะใช้เป็นในรูปแบบของ I wish he had listened to me อย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะในรูปแบบที่โครงสร้าง I wish I แล้วก็ I hope เนี่ยที่มีความต่างกันความหมายก็จะแตกต่างกันนะครับแล้วก็ในรูปแบบของการถอดความเวลาเราฟังหรือเราเวลาเราอ่านเนี่ยก็แตกต่างกันด้วย แล้วก็เอาจริงๆเวลาเอาไปเขียนไปทำข้อสอบเอาไปใช้แทนที่กันก็ผิดในเชิงของความหมายด้วยมันแทนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ